สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับวันนี้นัทจะพาชมนะครับกระบะสี่ประตูยอดฮิต นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรถคันนี้เลยนะครับ All New Isuzu V-Cross นะครับสี่ประตูนะครับรุ่นท็อปสุด สามจุดศูนย์ นะครับ สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับสามารถนำรถเข้าเช็คศูนย์นะครับ Isuzu ต่อได้เลยนะครับจนกว่าจะหมดประกันศูนย์นะครับสำหรับราคาค่าตัวคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นนะครับเครดิตดีนะครับลูกค้าสามารถออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับสามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยซื้อได้ทุกอาชีพนะครับที่นี่ เหมือนเดิมนะครับของเรานะครับรถยนต์นะครับ คันนี้นะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับการันตี การันตีรถยนต์คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า All New Isuzu V-Cross นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับว่ามีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชั่นกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับคันนี้นะครับกระจังหน้าสีเทานะครับโลโก้ Isuzu นะครับแบบโครเมียมนะครับลิ้นกันชนหน้านะครับสีเทานะครับด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ กะระยะนะครับสี่ตำแหน่งเลยนะครับไฟตัดหมอกมีนะครับไฟเลี้ยวมีนะครับคันนี้เป็นรถตัวสูงนะครับ ระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบไบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างนะครับ แบบ แอล อี ดี เลยนะครับระบบไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับซุ้มล้อนะครับทั้งสี่ล้อนะครับตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีเทานะครับมาพร้อมแม็กซิ่งขอบ ยี่สิบ นะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับสำหรับเจ้า V-Cross คันนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับมีโลโก้นะครับ V-Cross นะครับแบบโครเมียมนะครับกระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับกระจกมองข้างสีเทานะครับสามารถปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับเตือนนะครับจุดอับสายตานะครับ มือเปิดนะครับทั้งสี่ด้านนะครับสีเทานะครับประตูคู่หน้ามีปุ่มกดนะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับ ตรงนี้เลยนะครับนี้ล็อกนะครับนี้ปลดล็อกนะครับประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับตกแต่งด้วยบันไดนะครับสีดำนะครับซ้ายขวาเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับมาพร้อมราวหลังคานะครับสีเทานะครับกันศาสตร์มาพร้อมนะครับคันนี้ รถสวยนะครับสีเดิมโรงงานนะครับส่วนด้านข้างกระบะนะครับ มีโลโก้นะครับแบบสติกเกอร์นะครับสี่คูณสี่นะครับ diff lock นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับคันนี้ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ขายเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีจัดเต็มได้เลยนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับถัดมานะครับเรามาดูด้านท้ายบ้างนะครับ มือเปิดนะครับฝาท้ายนะครับสีเทานะครับมาพร้อมกล้องหลังนะครับส่วนกันชนหลังนะครับสีดำนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะนะครับขณะถอยนะครับสี่ตำแหน่งเลยนะครับ โลโก้นะครับด้านท้ายนะครับ Isuzu D-Max นะครับ แบบโครเมียมนะครับ ไฟท้ายนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับ สีเดิมโรงงานนะครับคันนี้ ก่อนส่งมอบนะครับของเรานะครับนำรถเข้าเช็คศูนย์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ Isuzu ให้ลูกค้าฟรีเลยนะครับและนะครับก่อนส่งมอบนะครับเรานำรถขัดเคลือบสีนะครับให้ลูกค้าเลยนะครับ รอบๆนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันบ้างนะครับว่ารุ่นท็อปสุด V-Cross นะครับ สี่คูณสี่ คันนี้นะครับมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ภายในนะครับหรูมากนะครับเบาะหนังแท้นะครับสีน้ำตาลนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านในนะครับตกแต่งด้วยหนังนะครับสีน้ำตาลเลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับสำหรับรถเบาะหนังนะครับคันนี้เป็นรถ เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่คูณสี่ เลยนะครับรถสวยมากนะครับ ซื้อไปนะครับคุ้มจริงนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับรุ่นนี้ออกห้างมาถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับกับราคาโปรโมชั่นนะครับเราขายเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับอย่าช้านะครับสาวก Isuzu นะครับรีบเลยนะครับ ซื้อเจ้า V-Cross คันนี้ไปนะครับประหยัดไปแล้วถึง สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถสวยมีรับประกันศูนย์ไมล์แท้นะครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับเริ่มจากแผงประตูนะครับตกแต่งด้วยหนังนะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับแผงประตูด้านในนะครับตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างนะครับตรงนี้เลยนะครับสามารถพับเก็บนะครับ แล้วก็เปิดแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับซ้ายขวานะครับด้วยไฟฟ้านะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับ สวิตช์กดกระจกนะครับแบบไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้นะครับกดขึ้นลงด้วยออโต้เลยนะครับแบบออโต้เลยนะครับถัดมานะครับเบาะนะครับฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สำหรับรุ่นท็อปของ V-Cross นะครับถัดมานะครับด้านพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะครับมาพร้อม multifunction นะครับ ลูกค้าสามารถนะครับรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะครับได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับแล้วก็มี cruise control มาพร้อมนะครับ ระบบควบคุมความเร็วนะครับ กุญแจรีโมทนะครับพร้อมปุ่มกดสตาร์ทนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับปุ่มกด Start Engine นะครับตรงนี้เลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับแบบดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับคันนี้ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ ถัดมานะครับระบบเครื่องเสียงนะครับมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่นะครับสิบนิ้วนะครับรองรับวิทยุนะครับ ยู เอส บี iPod นะครับระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแบบไร้สายนะครับระบบเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับพร้อมระบบนำทาง Navigator ในตัวนะครับ ขณะถอยนะครับ พร้อมกล้องหลังเลยนะครับขนาดใหญ่นะครับมอง ชัดเจนนะครับ ถัดมานะครับระบบแอร์นะครับคันนี้เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับมาพร้อมนะครับตัว สวิตช์ควบคุมนะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตรงนี้เลยนะครับ ภายในนะครับ ออกโทนสีน้ำตาลหมดเลยนะครับ ระบบ แอร์แบ็กนะครับคันนี้มีทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็ได้นะครับ อยากได้เงื่อนไขไหนนะครับ ลองโทรมาสอบถามรายละเอียดการออกรถได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า ตลาดรถกลางคืนนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะครับ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ผมด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ